เอ้าพี่บาสพี่บาสโทรมาพี่บาสโทรมาพี่บาส พี่บาสขายของอยู่อ่ะพี่บาส เจอในดิสถ้าเกิดได้ยินเนี่ยเจอในดิส เจอในดิสนะบาส เข้าใจไหมเจอในดิส รู้ว่าถึงบ้านแล้วแต่เจอในดิส โอเคนะครับผม <laughs> อันนี้คือได้ยินแม็กซ์อยู่เปล่าอ่ะ เดี๋ยวแม็กซ์เช็ดตรงนี้ออกก่อน ที่ถามว่าติดไหม ที่ถามกันว่าติดทนไหม ที่ทุกคนถามว่าติดทนไหม ติดทนไหม ติดทนไหมอันหนึ่งนะเดี๋ยวอันหนึ่ง นี่ไงออนละ ไวเวอร์ แค่ได้ยินเสียง2 วิ
กะหรี่พอ่
ฮัลโหลพี ไลฟ์อยู่แป๊บนึงเดี๋ยวมา จ้าแป๊บนึงจ้า
นะครับ
สองวิจริงๆนะครับผมอันนี้คนที่ถามว่ามันติดทนขนาดไหนนะครับ มันติดทนขนาดไหนบอกแล้วว่าเช็ดออกมาแล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ01 02 03 04 05นะครับผมแล้วหายไปในเบอร์หนึ่งอ๋ออยู่นี่นะครับ ติดขนาดไหนติดประมาณนี้คือติดนะแต่ติดไม่มาก ติดไม่มากเหรอนี่คือเรียกว่าติดไม่มากเหรอ คือถ้าเกิดเช็ดออกมาแล้วเนี่ย คือเช็ดออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แต่รับรองได้ว่าถ้าเกิดไม่เช็ดออกมาเนี่ยตั้งแต่พูดมาตั้งแต่ต้นบ้านต้นไลฟ์เนี่ยต้นซอยจนไปถึงหลังซอยเนี่ยก็ยังติดอยู่เสมอมานะครับแล้วต่อให้กินน้ำกินอะไรไป เป็นคุณเดี๋ยวแม็กจะเป็นคุณผู้หญิงให้ คุณผู้หญิงทุกคนคะฟังทางนี้นะคะคุณผู้หญิงคะเวลาคุณแบบว่ากินน้ำใช่ไหมฉันรู้ว่าคุณเนี่ยแบบว่าส่วนใหญ่ก็กินหลอด นะถูกต้องไหมกินหลอด น้ำหมดแล้วเทก็เทก่อนแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นนะคุณผู้หญิงคะ กินปากตัวเองก็ได้อะ ถ้าเกิดคิดว่าติดไม่ติดดู รับรองได้เลยว่า ถ้าคุณไปทำอย่างนี้ข้างนอก ผู้ก็ไม่เอาหรอกอยู่ดีไปกินหลอดทำไมอะ นึกออกไหมไปกินหลอดทำไม ทำดีๆ กินเวลากินก็กินดีๆนึกออกไหม แต่งี้พอไม่ต้องไปกินหลอด เพราะ ถามว่าลิปอุ๊ยลิปเลอะไหมคะ เดี๋ยวไปกินแล้วเดี๋ยวสีติดหลอดนะคะ ก็กินให้มันแบบ แค่นี้พอ คุณกินไงไม่เชื่อเฉย ไม่เชื่อได้ไงใจเย็นดิโอ้โหแล้วมาตอน acting ซะด้วยใจเย็น สนใจมาขายด้วยกันไหมครับ <laughs> นะ ก็ไปต่อไม่ถูกเลย <laughs> มึงอยากเข้ามาดูดิ มึงออกไปดิ กู ไม่ได้ <laughs> ใช่ ก็อย่าลืมนะครับผม เช็ดมือก่อน เช็ดมือก่อน นี่ เห็นไหม นี่เช็ดละ เช็ดได้เท่านี้จริงๆ นั่นนิ้วก้อยเป็นไร แล้วมันนิ้วตึงขนาดนี้ นี่เห็นไหม อันนี้คือเช็ดประมาณนี้ คือถ้าเกิดใช้แบบว่าเครื่องที่เช็ดเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถใช้ได้ มันก็ใช้แล้วก็แบบแบบจบไปเลยทีเดียวนะ ใช่ไหมล่ะ มันก็เช็ดมันก็จะออกหมดนะครับ ก็จะไม่เหลือทิ้งคราบอะไรอย่างนี้ แต่เวลาแบบว่า ออกไปข้างนอก ออกไปทำกิจกรรม ออกไปทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะ นึกออกใช่ไหมแบบว่าใช้ลิฟต์ทำงานอยู่ กินข้าวหรืออะไรเงี้ยก็ มันก็คงหลุดนิดนึง แต่ว่ามันสีก็ยังติด pigment ก็ยังสี pigment สี pigment สี pigment pigment พิก ยังติดปากอยู่นะพูดงี้ เก่งจริงๆ หรือวันนี้เราขายเท่านี้ไหม <laughs> อันนี้เป็นสีทาบ้างครับ ติดทนขนาดนี้ <laughs> มันไม่ได้ทนขนาดนั้น แต่หมายถึงว่าเช็ดก็เช็ดออก แต่ว่า อะไรอะ <laughs> เช็ดมันก็เช็ดออก ตั้งใจเช็ดหน่อย แต่ว่าบอกแล้วว่ามันติดทน ไม่ได้รีบเล่นเกม อะไร บอกแป๊บเดียว ไถหน้าไง ต้องไถหน้านะครับ <laughs> แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ อ๋อ โอเค โอเค เหมือนมีคนยังอยู่เลยอะ <laughs> ตลกอ่ะ <laughs> ไม่เอา ตลก ตะกร้าจิ้มใหม่ตะกร้าพ่อค้าใหม่จิ้มตะกร้าพ่อค้านี่ไงตะกร้าพ่อค้าอยู่ตรงนี้นะครับใครที่แบบว่า ซื้อก็ซื้อชอบ <laughs> ซื้อก็ซื้อนะชอบคนขายเมื่อกี้แล้วอะไรอ่ะ เนี่ยอ่ะอีกนิดเดียวจะซื้อแล้ว <laughs> เฮ้ยอย่าดิ <laughs> ไม่ได้ <laughs> ตลกอ่ะ โอ้ย <laughs> แปลกอ่ะมันแปลกอ่ะไม่ <laughs> มันแปลกอ่ะนึกออกปะ เออบาสซื้อสีไหนอ๋อบาสต้องซื้อด้วยเหรอเดี๋ยวผมซื้อไปให้ไง ซื้อแผ่นแปะสิวไว้ให้ ขายอีกขายอีก <laughs> แล้วลบหมดคราวนี้เราจะใช้อะไรอ่ะ เชียร์กาแล็กซี่เชียร์บ้า เพื่ออะไร พี่บาสส่งกาแล็กซี่มา ทำไมมันเขียวขนาดนี้ ส่งกาแล็กซี่มาพี่โจฮัน พี่โจฮัน ขอบคุณพี่ BBS อะไรนะที่ B เลยไปแล้วอ่ะ ที่ BBS JTR ด้วยนะครับผมก็โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับเขินหน้าเขียวเลย <laughs> อะไรเขินหน้าเขียวจริงแต่ว่าพอจริงๆอ่ะ อย่างสมมติว่าต่อให้ใครก็มาแล้วแต่ที่แบบว่าเป็นคนรู้จักหรือว่าคนสนิทอ่ะ เขินอ่ะดูอะไรอย่างเงี้ย คือขายด้วยกันอ่ะขายได้นะแต่พอแบบว่าดูอีกคนหนึ่งขายอ่ะตลกอ่ะ แกล็กซี่เข้ากับไฟห้องเลยไงใช่ถูกต้อง โอเค โอเคเก่งมากทุกคนเนี่ยต้องขายอีกไหมอ่ะต้องขายปะ เข้าเกมเข้าเกมเข้าเกมต้องขายอะไรอีกอะตอนนี้อยากได้อะไร มาตอนนี้อยากดูสีไหนอยากดูสีไหนอะบอกมา ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเวลาโดเนทมาใช่ไหมก็ต้องเขียนชื่อตรงนี้ปะ <laughs> ต้องเขียนชื่อตามที่ต่างๆปะ ตะกี้นะครับผมมีสาม 3 อันดับสูงสุดนะครับผมโอ้เก่งมากๆเลยนะครับ ทีมเกมให้ดูด้วย เขียนหน่อย <laughs> ตลกวะใช่ไหมสมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้ใช่ปะแบบว่า พอสมมติว่าคนนี้ donate อ๋อพี่คะแบบว่าตรงนี้เขียนชื่อคนนี้ใช่ไหมเคยเห็นอยู่เขาเรียกว่าอะไรไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ สวัสดีใช่ปะ
Call me up, say my name. Let's go back before things change.
พี่แม็กทาเบอร์01อยู่นะครับ ใช่อันนี้01จริงพอมาแล้วเก่งว่ะ <laughs> ไม่อยู่เหรอใช่ปะ ยังอยู่เปล่าวะ ไม่อยู่แล้วแหละ แกวกแกวกแกวกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังมาอีก <laughs> ครับผมก็ <laughs> สนุกแล้วแหละว่ามึงสนุกแล้วแหละ แปลกๆ 03ไปแล้วพี่อ๋อโอเคไปแล้วโอเคก็ยังดีนะน้องเขาไปละก็เราก็สบายแล้วครับตอนนี้ <laughs> อ่ะก็01 02 03 04 05 06นี่นะครับ นี่นะครับใครที่แบบว่าสนใจนะครับก็ ช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมคะช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมคะ01นะครับเป็นสีชมพูที่ <laughs> ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ ตลกอ่ะ01นะครับผมเป็นสีชมพูที่ น่ารักมากๆเลย ไอ้บ้ามึงออกไปดิ ไม่ไหว จริงตลกอ่ะไม่เอา คือเอาจริง ถ้าเกิดว่ามันสนิทกันจริงๆอ่ะเชื่อเหอะว่ามันเขินแบบตลกอ่ะสมมติว่าแม็กทำคลิป YouTube อ่ะแล้วส่งให้เพื่อนตัดอ่ะ แล้วเป็นเพื่อนสนิทอ่ะเชื่อไหมยังเขินเลยแบบเวลาทำอะไรมันจะทำไม่สุดอ่ะ
No references, no
<laughs> ออกไปยังอ่ะ <laughs> ดูไงวะ
Cutting dots just show up, no second thoughts. Give me love the old school way.
นี่ คือเอาจริงๆอยากให้ทุกคนได้ลองอยากทุกคนลองได้ใช้อะแบบทุกคนได้ลองใช้อะนึกออกใช่ปะแบบว่า มัน คือมันเป็นสีที่ใช้แล้วสนุกใช้แล้วแบบว่า happy อ่ะใช้แล้วแบบ <laughs> ออกไปดิ <laughs> อ๋อออกไปนานละสบายใจละ ออกไปนานแล้วคราวนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ
That's how love
อันนี้01ไง01อะไรวะ
the
โอเคโอเค
no matter the cost. My heart races, but my mind says no. Two voices clashing, which one should I follow? Your gravity keeps dragging me near, but my head whispers stay clear. I'm caught in the chaos, torn in two. My mind and my body don't know what to do.
โอเค
I can't
ใช่ครับมาถึงเวลาแล้วตั้งสติทุกคนเรากลับมาละ
to every glance from
นี่01นะครับ01เดี๋ยวไม้ขอสวอตให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไม้ขอสวอตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ01นะครับไม่อยู่เลยใช่ป่าวะแม่งตลกเกินไม่ได้ว่ะ01นะครับเป็นสีชมพูที่ เป็นสีชมพูแบบเชอรี่ชมพูแดงเชอรี่ที่แบบว่าเอาจริงสวยเป็นสีหนึ่งที่สวยที่สุดในชีวิตที่เกิดมาเคยเจอแล้วสี Cerise เนี่ย Cerise Sorbet เนี่ยคือเป็นสีที่สวยมากนะครับผมแควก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 นะครับผม ไอเป็ดไม่เป็นไรละนะครับ02นะครับผม02นะครับ Princess Berry แควกแควกแควกนะครับ02นะฮะตัวนี้ Princess Berry นะครับผมจะมีความแบบว่าม่วงมีความม่วงอมแดงอมม่วงอมแบบว่าอมชมพูเห็นไหมนี่อันนี้เป็นสีนี้นะครับทำไมอ่ะ เฮ้ยหยิบถูกอันบอกว่าถูกตกใจ นี่ เนี่ย
Every glance from
ชมพูอมแดงอมม่วงนี่เห็นไหม นี่ทำไมมันเขียววะ
You're the question I can't the answer I'm too afraid.
อันนี้02 Princess Berry นะครับเป็นสีที่มีความแบบอมแดงอมม่วงขึ้นมานิดนึงนะครับผมจากสีแรกนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นสีที่ ใช้ได้ทุกวี่ทุกวันอยู่นะครับนะเป็นสีที่แบบว่าใช่ไฟเห็นไฟแล้วตัวเองหน้าเขียวตกใจหมดเลยนะครับ อันนี้เป็น02นะครับผมก็จะมีความเป็นแบบว่าเป็นสีแบบเบอร์รี่เบอร์รี่ใครที่แบบจะชอบติดอมม่วงนิดนึงเนี่ยต้องแบบว่าต้องเป็นนี้เลย <laughs> สี03นะครับ 403 นะครับ 403 นะครับผมเป็นสี Ruby Glimmer นะครับผมเป็นสีแดง Ruby ที่รู้สึกว่าสวย <coughs> สวยแล้วก็มีความแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่ที่สุดในถ้าเกิดถามว่า 6 สีเนี่ยสีไหนเซ็กซี่ที่สุดคือเป็นสีที่ 3 เลย เป็นสีที่รู้สึกว่าใช้ได้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทำงานออฟฟิศหรือจะไปดูคอน หรือจะไปเที่ยวร้านเหล้าหรือจะไปตอนกลางคืน หรือใครอยากจะไปเกสต์เฮาส์หรือใครแบบว่าอยากโดดเด่นออกมาเดินออกมาแล้วรู้สึกว่าเด่นปังปุงปิงระเบิดออกมาเลยจากปากนะครับ ผมก็ตรงนี้นะครับ เป็นเบอร์ 03 นะครับ 03 ตรงนี้เลย <coughs> 03 ตรงนี้เลยนะเออ ใช่ อยากไปไปได้เลยนะครับผมสีนี้ก็คือจะปังปุริเย่มากๆ อุ้ย ปังปุริเย่เก่ามาก <laughs> เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักคำว่าปังปุริเย่แน่นอนอ่ะนะ อันนี้เบอร์06เอ้ย04 04นะครับผม04นะครับจะมีความชมพู มีความชมพู มีความม่วงมากขึ้นนะครับผมก็เป็นสีหนึ่งที่รู้สึกว่า everyday เนี่ยสวยสุดๆนะสวยสุดๆ สีนี้นะครับ สี นี่เขียวอีกแล้วนะครับ สีเป็นสี plum bisque อุ้ยเขียวปืดเลยทำไมมันเขียวขนาดเนี้ย เปลี่ยนไฟกลับไม่ได้อะอยู่ในเครื่องนี้